วิธีการใช้เครื่องนะคะ อันดับแรกนะคะ เราจะต้องไปเปิดปั๊มก่อนนะคะ ก็คือเป็นปั๊มลมค่ะ หลังจากนั้นเรามาเปิดเครื่อง Tensile Testing นะคะ โดยปุ่มก็จะมีปุ่มเปิดเครื่องอยู่ด้านหลังเนาะเรากดไปปึ๊บ มันจะมีสัญญาณสีเขียวขึ้นมา แสดงว่าเครื่องพร้อมใช้งานนะคะ หลังจากนั้นให้เรามาทำการเปิดโปรแกรมในคอมพิวเตอร์นะคะ โปรแกรมที่เราใช้ก็ Horizon นะคะ เราก็เปิดไป ทีนี้ user กับ password นะคะ ให้เราอะค่ะไปขอที่พี่นักวิทย์นะคะ เมื่อเราใส่ user กับ username กับ password ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็กด login เข้าไปเลย อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาโปรแกรมที่เราต้องการที่จะทดสอบนะคะ อันดับแรกนะคะ เราจะเริ่มต้นโดยการเซตโปรแกรมนะคะ ไปที่แท็บ Option นะคะเราเลือก Method นะคะ Method ที่เราเลือกก็จะเป็นreference ที่เราหามานะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่มี reference ให้เราเลือก generic Tensile นะหลังจากนั้นเราก็กดโอเคได้เลย เมื่อเรากดโอเคนะคะ เราก็ไป Substance นะคะแล้วก็กดโอเค โปรแกรมก็จะขึ้นหน้ามาแบบนี้เนาะ หลังจากนั้นให้เราตรงที่ product name นะคะ ให้เราใส่ชื่อที่เราต้องการที่จะทดสอบ ในที่นี้นะคะ เราจะทดสอบ PVDF อันนี้ก็เป็นชื่อตัวอย่างของเรานะคะ หลังจากนั้นใช้ speed ของเรานะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ที่เราหา reference มานะคะ แต่ในที่นี้เราก็จะใช้ 10 นะคะ หลังจากนั้นเราก็ นำความ กว้างนะคะ มาใส่ที่เราทดสอบเมื่อกี้ประมาณ 10.1 10.1แล้วก็
Thickness ความหนา
Thickness ความหนานะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลที่เราเตรียมไว้นะคะ หลังจากนั้นเราก็เอาตัวอย่างที่เตรียมไว้ค่ะ ไปใส่ในเครื่องทดสอบ